สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบกับแม่องุ่นและน้องบิวตี้เช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มีแนวทางฮานอยนะคะ ประจำงวดวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาแบ่งปันกันจ้า ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางวันนี้กัน เดี๋ยวเราไปตรวจผลรางวัลของเมื่อวานกันก่อนเลยนะคะ ใครที่ได้รางวัลไปเมื่อวานนี้ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านใดนะคะ เรามาเริ่มกันที่ฮานอยพิเศษกันเลยนะคะ วันนี้ฮานอยพิเศษของเรานะคะ ผลรางวัลเมื่อวานนี้นะคะ บน สองสี่สี่ ล่าง ศูนย์หนึ่ง นะคะ โดยชุดเด่นวิ่งรูดในวันนี้ มาสองตัวนะคะ นั่นคือ ศูนย์ กับ สอง นั่นเองนะคะ ส่วนในของกำลังวันวันนี้ไม่มีนะคะ วันนี้ไม่มา และในตารางของเรานะคะ ก็ มาครบบนล่างเลยนะคะ แต่ว่าเป็นเบิ้ลนะคะ ส่วนชุดสองตัววันนี้ไม่มีนะคะ แม่องุ่นไม่ได้จับ ศูนย์หนึ่ง มานะคะ เป็นชุดเด่นมาจะเป็นศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ และ เจ็ดศูนย์ นะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าท่านใดที่จับชุด ศูนย์หนึ่ง ได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ชุดสามตัววันนี้ก็ ไม่เข้านะคะ เรียกได้ว่า มาเฉพาะวิ่งรูดนะคะ ในวันนี้ของพิเศษนะคะ เป็นอะไรที่ หลุดถี่มากเลยนะคะ พิเศษ มาค่ะ ไปดูผลฮานอยธรรมดาแล้วก็ วี ไอ พี กันต่อเลยนะคะ โดยฮานอยธรรมดานะคะ ผลฮานอยธรรมดาบน ห้าเก้าเจ็ด ล่าง สามหนึ่ง นะคะ ชุดเด่นวิ่งรูดมาสามนะคะ แล้วก็ในส่วนของเลขกำลังวัน มาสามและก็เจ็ดนะคะ ส่วนในตารางวันนี้ก็ เข้าล่างนะคะ สามหนึ่ง ไปนะคะ และชุดสามตัวในวันชุดสองตัวนะคะ ชุดสองตัวมา สามหนึ่ง เป็นชุดรองนะคะ เป็นชุดรอง ส่วน ชุดสองตัวบนวันนี้ไม่มีนะคะ วันนี้ไม่เข้า แต่ทุกคนน่าเสียดายชุดสามตัวนะคะ ผิดอย่างละแต้มนะคะ วันนี้ ผิดอ๋อ เป็นของ วี ไอ พี มาดู วี ไอ พี กันต่อนะคะ จริงๆชุดนี้มันเป็นชุดของ วี ไอ พี ที่มันติดผิดไปแต้มเดียวนะคะ วี ไอ พี บน สามห้าหก นะคะ ล่าง สองเจ็ด ชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ มา เจ็ด และ หก และ สาม นะคะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะจับคู่กันได้นะคะ ชุดกำลังเด่นวิ่งรูดนะคะ มา หก และก็ สาม นะคะ ในตารางนะคะ แตกสามตัวนะคะ แตกสามตัวเลยวันนี้นะคะ ในตารางของเรานะคะ ใครจับได้ชุดนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และก็ชุดสองตัวนะคะ มาเลขตัวกลับนะคะ มาตัวกลับบนนะคะหกห้านะคะ ยินดีด้วยนะคะ วันนี้ ชุดสามตัวดังที่แม่องุ่นบอกไปเมื่อตะกี้นะคะ เราผิดไปอย่างละแต้มนะคะ เราผิดไปอย่างละแต้มทุกคน น่าเสียดายนะคะ น่าเสียดาย อันนี้ผิดไปสี่แต้มนะ นี่ผิดไปหนึ่งแต้มนะคะ อันนี้ก็ผิดไปหนึ่งแต้ม มาค่ะ เรามาตามกันต่อนะคะอ๋อแล้วก็ ในส่วนของสูตรที่สองนะคะ เมื่อวานนี้สูตรที่สอง โดยเมื่อวานนี้นะคะ สูตรที่สอง เมื่อวานนี้ในส่วนของสูตรที่สองก็ วิ่งรูดตัวเดียวนะคะ วิ่งรูดตัวเดียวสาม เมื่อวานนี้ เข้า วิ่งรูด นอยปกตินะคะนอยปกติและ วี ไอ พี นะคะ เข้าวิ่งรูดสามนอยปกติแล้วก็นอย วี ไอ พี นะคะ ส่วนชุดสองตัววันนี้ไม่เข้านะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันของขารูดขาวิ่ง มาค่ะ เราไปตามกันต่อของวันนี้กันเลยนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดได้นะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมกันด้วยนะคะ ฮานอยพิเศษวันนี้นะคะ ในตารางของเราก็จะมี สี่ศูนย์สาม หนึ่งสอง ชุดเด่นวิ่งรูดในวันนี้นะคะ สี่ ศูนย์ และ สอง ค่ะ และก็ในกำลังวันเสาร์ก็จะมี เก้า แปด สี่ และ เจ็ด ค่ะ ชุดสองตัวของเรานะคะ ก็จะมี หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ สอง สาม สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม แปด ห้า แปด เจ็ด และ เก้า ศูนย์ แปด ห้า แปด เจ็ด เป็นตัวกันนะคะทุกคน และชุดสามตัวของเราในวันนี้นะคะ สองสองสาม สี่เก้าศูนย์ สามสี่ศูนย์ สามหนึ่งสอง ห้าสี่สาม และ สี่หนึ่งศูนย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฮานอยธรรมดาแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี กันต่อเลยนะคะ โดยในตารางในวันนี้นะคะก็จะมี สองหนึ่งหก เจ็ดเก้าศูนย์และแปด ชุดเด่นวิ่งรูดในวันนี้นะคะ หกหนึ่งเก้า และกำลังวันเหมือนเดิมนะคะ เก้าแปดสี่เจ็ด โดยทุกท่านสามารถจับคู่เองเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เพราะว่าบางครั้งในส่วนของกำลังวันนี้นะคะ เขาก็อาจจะที่จะจับคู่กันเองได้นะคะ หรือว่าท่านใดที่จะเอาชุดในตารางนะคะ มาจับคู่ เอาชุดเด่น เออ ได้ชุดเด่นนะ ชุดเด่นมาจับคู่กับในตารางตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าท่านใดที่ชื่นชอบนอกเหนือจากที่แม่องุ่นได้จับไว้ให้นะคะ ก็สามารถจับเองเพิ่มเติมในตารางได้เลยนะคะ และชุดสองตัวของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมี สองหก สองเก้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ศูนย์หก ศูนย์เก้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด และเจ็ดหกค่ะ และชุดสามตัวของเราในวันนี้นะคะ หนึ่งเก้าหก สองหนึ่งเจ็ด ศูนย์เก้าแปด หกสองเก้า เจ็ดหนึ่งหก และหกศูนย์เก้าค่ะ และเรามาดูสูตรที่สองกันนะคะในวันนี้ เราก็มีสูตรที่สองมาแบ่งปันกันเช่นเคยนะคะโดยสูตรที่สองนี้นะคะจะเป็นสูตรที่ คำนวณ วิ่งรูดเพียงตัวเดียวนะคะคำนวณวิ่งรูดเพียงตัวเดียวนะคะ วันนี้วิ่งรูดเพียงตัวเดียวคือเก้านะคะ ชุดเก้านะคะศูนย์ เก้า เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก เก้า แปด กัน ศูนย์ สี่ ห้า สาม นะคะ วันนี้แม่องุ่นก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่องุ่นด้วยดีเสมอมานะคะท่านใดชื่นชอบสูตรเดิมตารางเดิมก็สามารถจับ ในตารางนั้นได้เลยนะคะหรือว่าท่านใดที่ชื่นชอบสูตรสองหางน้อยนะคะก็ตามชุดนี้ได้เลยนะคะโดยใช้เป็นแนวทางทั้งสามนอยเลยนะคะใช้เป็นแนวทางทั้งสามนอยเลยนะคะวันนี้ สำหรับวันนี้แม่องุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ร่ำรวยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ